เหม็นใช่ไหมเหม็นเปรี้ยวเลยฮะ
อันนี้ก็ต้องขากลับ
หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง ไหนเดินเข้าไปดิ ไม่มืดหรอก เนี่ยเขาจะเป็นที่อนุรักษ์ไผ่หลายสายพันธุ์
อ๋อเขาเอามาผสมผสานนู่นมั่งนี่มั่งไง
อ่าใช่
เจออะไรก็เอาหมด
วีชอบไหมครับแบบนี้
แล้วก็อยากไปอันนั้น
เดี๋ยวพ่อพาไปขากลับเดี๋ยวดู
ไหนแล้วสะพานดินแดงเหรอ
สะพานขากลับไง
สะพานไง
อ๋อเดี๋ยวได้แว่นอยู่แล้ว
เออรู้แล้วรู้แล้วขากลับก่อน
เอาแค่นี้ละ
ขากลับทำไมไม่ต้องเลย
ฮะ
ไม่ต้องเลย
ไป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 เดี๋ยวรีบไปสะพานละ
ไม่ต้องขากลับเลย
ไปไป รู้ละรู้ละ
กล้วยของ
กล้วยเหรอ โอ้กล้วยป่าปะ
กล้วยน้ำว้านี่ เนี่ยหลากหลายพันธุ์นี่
โอเค ไป
นี่ถ่ายรูป